ตรงจุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพานักเตะ
คุณผู้ชมครับช่วง 11 โมงเช้าวันนี้นะครับ 3 ขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรามีโปรแกรมจะไปบูธโตชิบ้านะครับในงาน Home Expo ที่ Impact เมืองทองธานี Challenger Hall 2 นะครับ
ระบบ Android
ขุนพลกิเลนผยองของเราทั้ง 3 รายที่มางานโตชิบ้าในงาน Home Expo ในครั้งนี้นะครับก็คือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์และก็พี่อุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับมาเรียกว่าเป็นสาวซูเปอร์สตาร์ของขุนพลกิเลนผยองและทีมชาติไทยเลยทีเดียวละครับแฟนคลับที่มาร่วม Meet and Greet ในบูธของโตชิบ้าเมื่อช่วง 11 โมงเช้าที่ผ่านมาแม่ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆเลยละครับได้มีโอกาสใกล้ชิดกับ3ขุนพลกิเลนผยองของเราแบบนี้แหละครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมตองกวินธรรมสัจจานันท์ครับ
เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด
สวัสดีครับผม แดงดาครับ
ครับผมสารัชอยู่เย็น
เฮ้ย
ธีราทรบุญมาทันครับ
ซึ่งในส่วนของบูธโตชิบ้าในงาน Home Expo นะครับก็มีสินค้าของโตชิบ้ามากมายหลายชนิดลดราคาให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราแล้วก็แฟนบอลชาวไทยได้มีโอกาสมาแวะเวียนเยี่ยมชมนะครับงานมีถึงวันพรุ่งนี้นะครับ18 กันยายนเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่ชมคลิปของสโมสรอยู่ช่วงเย็นวันนี้นะครับไม่มีโปรแกรมกันไปไหนนะฮะรวมไปถึงวันพรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่ Challenger Hall 2 Impact เมืองทองธานีในงาน Home Expo บูธของโตชิบ้าด้วยกันแล้วกันนะครับ
คำถามคืออะไรนะครับคุณตองถามว่าผมมาเล่นเมืองทองปีแรกเนี่ยปีอะไรครับ ครับนับ1 ถึง 3นะครับ 1 2 3
เมื่อขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางมาถึงนะครับก็ต้องหาสมาชิกอาสาสมัครในการเล่นเกมกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อไปช่วยพี่ๆทั้ง3คนนะครับในการทำอาหารจากผลิตภัณฑ์ของทางโตชิบ้านะครับ
7ครับคุณตอง ปี
ถูกครับ
ถูกครับ
ไม่จริงๆไม่ ก็หลอกให้งงไงตอบถูกไง
เขา
ถ้าครั้งแรกก็ใส่เบอร์10ก็ไม่มีใครตอบ
กองหลังแล้วยังหลอกเด็กอีกนะครับ มันง่ายไปอ่ะ ขอยากๆกว่านี้ ลำโพงขอดังๆหน่อยนะครับผม
แหมพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นี่อาจจะคุ้นเคยนะครับเพราะว่ามางานของโตชิบ้ามาบูธโตชิบ้าค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับและที่บ้านของพี่ตองเองก็มีแต่ผลิตภัณฑ์ของโตชิบ้าอยู่ทั้งหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าตัวก็อาจจะคุ้นเคยกับการทำอาหารเป็นพ่อบ้านใจเด็ดอยู่แล้วล่ะครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าของโตชิบ้าบ้างหรือเปล่าครับใช่ครับที่บ้าน
แล้วก็ยังคงคุณค่าในเรื่องของคุณค่าทางอาหารอยู่นะคะ ค่ะ ก็ได้เล่นได้เลยตกยากนี่ก็ได้ ใช่ค่ะ ตัวนี้รุ่น
แม่ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของโตชิบ้านะครับในการปรุงอาหารเนี่ยใช้เวลา
ค่ะ
รวดเร็วมากๆเลยล่ะครับเมนูที่พี่ตองพี่อุ้มพี่มุ้ยทำนะครับก็เป็นเมนูอาหารคลีนๆนะครับเพื่อสุขภาพนะครับเหมาะสำหรับนักกีฬานะครับก็ใช้เวลาในการเวฟรวมไปถึงในการต้มจากหม้อหุงข้าวของทางโตชิบ้าไม่นานนะครับก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่หอมและน่ารับประทานนะครับ
ติจะเห็นเตะแบบ
หลังจากนั้นนะครับทั้ง 3ขุนพลกิเลนผยองของเราก็มาร่วมเล่นเกมดวลลูกโทษที่จุดโทษกันนะครับกับจอโทรทัศน์ของทางโตชิบ้ามาแอดมินไปถ่ายเองนะครับเห็นกับตาเลยละครับว่าคมชัดมากๆเกิดกิเลสขึ้นมาทันทีอยากจะได้สักเครื่องนะฮะเอาไว้ที่คอนโด
บนสนามจริงจะมี
แหมแฟนคลับกิเลนผยองของเราต้องมาเห็นด้วยกับตาตัวเองนะครับว่าทีวีของทางโตชิบ้าเนี่ยชัดมากๆเลยละครับคุณผู้ชม
ครับผม ประหยัดไฟ คำถามสุดท้ายดีกว่าคำถามสุดท้ายอะไรดี
ตอบได้ปะคะ
ยกมือเลยครับ
ก็3ขุนพลกิเลนผยองของเราไม่ว่าจะเป็นพี่มุ้ยพี่อุ้มพี่ตองนะครับก็มาดวลลูกโทษที่จุดโทษกับบรรดาแฟนคลับนะครับที่มาร่วมงานในบูธโตชิบ้านะฮะบรรยากาศก็สนุกสนานกันแหละครับเอาไว้เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะตัดเป็นสกู๊ป Behind the Scene ให้เห็นกันแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนเล่นเกมกับบรรดาแฟนคลับแล้วผลการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
สนามจริงเลยอ่ะ โอ้ย สุดยอดครับ
นอกจากในสนามจริงแล้วในเกมก็ยังแบบว่าสุดยอดมากเลย
ออกครับ ให้น้องใส่แล้วเซ็นเลยไหม เดี๋ยวขออยู่ด้านข้างนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ช่างภาพถ่ายรูป
กับทางบูธโตชิบ้าของเรานะคะ
ใช่ครับเดี๋ยว ยิ้มหล่อนะครับ เปิ่มดูหน้าเขาปลื้มปริ่มเลยอ่ะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นกิจกรรมต่างๆนะครับพี่เอนะครับจากทางโตชิบ้าก็ได้มอบทีวี Android ให้กับ3ขุนพลกิเลนผยองของเรากลับไปไว้ชมภาพชัดๆที่บ้านกันนะครับ
นะคะทีวี
แม่ก็เรียกว่า3ขุนพลกิเลนผยองของเรายิ้มไม่หุบเลยละครับได้ทีวี Android กลับไปเล่นเกมกลับไปไว้ดูทีวีที่บ้านแบบคมชัดแบบนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของพี่เอโตชิบ้าและก็พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ในการเชิญชวนแฟนคลับกิเลนผยองและแฟนบอลชาวไทยของเราเข้ามาเยี่ยมชมงาน Home Expo ทางบูธของโตชิบ้ากันครับ
ครับ สวัสดีครับ จากโตชิบะนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับกับทีมเมืองทองนะครับที่ได้ส่งนักเตะทั้ง 3 ท่านมาร่วมงานกับเรานะครับ ก็อยากให้แฟนคลับของSCG เมืองทองนะครับ เข้ามาเพื่อจับจ่ายซื้อของนะครับ ซื้อสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของโตชิบะนะครับ งานจะมีอีกหลายวันนะครับ ก็อยากให้ นี่หลายๆคนเข้ามาดูสินค้าจับจ่ายซื้อของกันอีกนะครับก็ตอนนี้ก็มีทีวีมีสินค้าเกือบทุกประเภทนะครับ ในส่วนของนี่ของโตชิบ้าเองนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมเราจริงๆครับครับขอบคุณนะครับ
ครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่บูธโตชิบะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงงานมีวันถึงวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับผมยังไงถ้าใครว่างก็มาเลือกดูสินค้าได้มากมายครับมันมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายแล้วก็คือวันนี้ผมมาเนี่ยก็ได้เห็นนวัตกรรมใหม่ของโตชิบะหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวที่สามารถทำอะไรได้มากกว่าหุงข้าวอ่ะผมว่ามาดูแล้วคุ้มแน่นอนครับผมยังไงแวะมาที่บูธโตชิบะได้ครับผม
หลังจากนั้นก็เป็นช่วงของการ Meet and Greet นะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเรา หรือแฟนคลับของทางโตชิบ้าเองก็ได้มีโอกาสในการถ่ายรูป ขอลายเซ็น3ขุนพลกิเลนผยองของเราแบบใกล้ชิดและก็ full time เลยนะครับ อยากจะถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนก็จัดไปนะฮะ และนี่คือกิจกรรมดีๆ ในช่วงเช้าที่ขุนพลกิเลนผยองของเรามาร่วมกิจกรรมของบูธโตชิบ้าในงาน Home Expo Challenger 2 Impact เมืองทองธานีนะครับ ซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่ดูสกู๊ปนี้อยู่ และว่างๆนะครับช่วงเย็นนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาเยี่ยมชมบูธของทางโตชิบ้านะครับงานมียาวถึงวันพรุ่งนี้เลยนะครับวันที่ 18 กันยายนไหนๆก็ไม่สามารถตามเชียร์ขุนพลกิเลนผยองของเราที่ SCG Stadium ได้ หรือที่ศุภชลาศัยได้ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกท่านนะฮะมาดูงาน Home Expo นะครับ โดยเฉพาะบูธโตชิบ้ามีสินค้าให้เลือกหลากหลาย รวมไปถึงอยู่ในช่วงของการลดราคาด้วยล่ะครับ รับรองว่าสินค้าคุณภาพแบบนี้ลดราคาลงมาแบบถูกใจแบบนี้ เหมาะสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองของเรามากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม
อ๋อวันนี้